สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับผมนะ โอ้โห ก็หลากหลายอารมณ์มากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ย แทบจะแทบเหมือนเราดูอะไรที่มันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงนะ แบบประมาณว่าแบบเอ่ออะไรมันก็อืดอาดยืดยาดช้า หรืออะไรแบบนี้นะครับ คือเกมมันตื้อกัน เกมมันแบบเชลซีหาช่องยังไงพยายามหากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ทำประตูไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้หาจังหวะที่จะเข้าไปเจาะแนวรับของทางเวสต์แฮมก็ไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นเกมครึ่งแรกที่อึดอัดมากนะครับผมขนาดเกมนี้เนี่ยเปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองหลังก็เปลี่ยนนะครับกองกลางก็เปลี่ยนแนวรุกก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมแล้วก็พยายามจะหาไอเดียอะไรใหม่ๆผมเข้าใจแล้วครับผมว่ามันจะหาไอเดียแต่ว่าคือมันก็ยังอยู่ในร่องรอยเหมือนเดิมที่เราคุ้นตากันนะแบบสปีดบอลช้าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอ่ะก็นะครับคือเหมือนทูเคิลฤดูกาลนี้คือเหมือนจะคิดเยอะแล้วก็เหมือนกับพยายามหาอะไรใหม่ๆประมาณนั้นอ่ะคือเล่นคือจะลองแผนลองอะไรวิธีอะไรใหม่ๆในการเข้าทำนะครับเพราะเพราะว่าเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไปอ่ะฟุตบอลยุคเนี่ยมันจะมีทีมที่รุกเลยกับทีมที่รับจ๋าก็จะเป็นอย่างนี้ไอ้ทีมรับจ๋าเนี่ยจะการโจมตีของเขาคือการสวนกลับแต่ไอ้ทีมรุกเนี่ยต้องหาวิธีจะเจาะยังไงเพื่อผ่านกำแพงถึงสองชั้นในการเจอกับทีมที่อ่อนกว่าทีมที่ชื่อชั้นเป็นรองกว่าอะไรประมาณนี้ทีมใหญ่เนี่ยจะทำลักษณะแบบนี้นะครับนอกจากว่าทีมใหญ่เจอกันเองเนี่ยบางทีอาจจะแบบอาจจะมีอีกทีมตั้งรับก็จริงแต่รอฉกฉวยโอกาสในการผิดพลาดของคู่แข่งแต่วันเนี้ยชัดเจนครับวันเนี้ยเวสต์แฮมเนี่ยมาแบบชัดอะนะครับผมเพราะว่าทางปาเกต้าเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ทำเกมเลยนะนะครับผมไม่ค่อยได้ได้บอลเลยด้วยซ้ำนะครับผมเรียกชื่อไม่รู้กี่ครั้งเองอะนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวทำเกมแต่กลายเป็นว่าวันนี้ทีมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเกมรุกเท่าไหร่เลยเอาแต่ตั้งรับกันอย่างเดียวแล้วก็คล้ายๆแบบไล่บอลอะไรประมาณนี้นะครับผมไล่บอลบ้างเข้าสกัดแท็กเกิลไล่บีบเชลซีอะไรประมาณนี้ครับก็ทำได้ทั้งประมาณนี้แต่พอจะลุกเนี่ยคือก็คล้ายๆรอจังหวะสวนกลับรออ่าให้ทางอันโตนิโอเนี่ย ทำนะครับผมเป็นผู้ทำเกมรุกอ่ะเพราะว่าเขาก็อยู่โดดเดี่ยวนะครับเพราะว่าทีมต้องลงไปรับกันเก้าคนอ่ะและทิ้งเขาไว้คนเดียวนะครับผมในแดนหน้าก็เลย แต่ว่าก็ทำประโยชน์ได้อย่างเต็มความสามารถเขาแล้วนะวันนี้ก็เกือบชนะกองหลังเชลซีที่ยืนกันสองคนหรือสามคนมันแล้วแต่นะนะแล้วแต่จังหวะที่ทางมิเคลอันโตนิโอเขาเจอนะครับผมแต่ว่าทำได้ดีอ่ะเขาทำหน้าที่ดีๆของเขาเลยนะครับผมสำหรับอันโตนิโอ แต่สำหรับเชลซีของเราเนี่ยก็ต่อบอลกันไปมานะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่แดนหลังกับอยู่ตรงมิดฟิลด์โยกไปซ้ายซ้ายตันกับส่งคืนหลังอะไรรูปแบบนี้นะครับผมรูปแบบบอลช้านะครับผมเพราะว่าทูเคิลผมบอกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าเขาเล่นบอลเป็นแบบจังหวะ แค่สองเกียร์สามอ่ะถ้าเป็นเกียร์รถยนต์นะเกียร์สองเกียร์สามไม่ถึงกระทั่งเกียร์หนึ่งนะเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองยาแล้วค่อยมาเกียร์สามบางครั้งสองปุ๊บสี่เลยอย่างเงี้ยมันมันเป็นมันแล้วแต่ครั้งนั้นแล้วแต่เกมไปนะครับ ก็มาพูดกันนะผมในเกมที่เชลซีก็เปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮมไปอย่างไปอย่างแบบ หืดขึ้นคอนะครับผม เกือบจะผิดหวังในช่วงท้ายเกมด้วยแต่ วี เอ อาร์ ช่วยเอาไว้นะครับผมก็เปิดบ้านเฉือนชนะไป สองหนึ่ง นะก็ได้ประตูจาก สอง super sub นะครับสองตัวสำรองอย่างเบนชิเวลและก็คายฮาวเวสนะครับผมลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังนะครับ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแนวรุกเราเป็นสเตอร์ลิงพูลิซิกนะยืนคู่กันแล้วก็กองกลางเหมือนลอฟตัสชีกจะยืนต่ำเหมือนเล่นสาม สาม หนึ่ง สี่ สองอ่ะสาม สาม ห้า สองก็ได้นะถ้ามองอย่างนี้นะครับผมนะรูปแบบเล่นสาม ห้า สองก็ได้แต่ว่าแบบ ก็อย่างที่เห็นนะผมคือแบบ กาลาเกอร์มันก็เหมือนยืนระนาบเดียวกับลอฟตัสชีกโควาซิกก็ยืนพอๆกันแบบมันไม่มีตัวที่จะไปช่วยข้างหน้าสองคนอย่างสเตอร์ลิงกับพูลิซิกเลยพอลงมาล้วงบอลปุ๊บข้างหน้ามันก็ไม่เหลือใครถูกไหมครับ นะแบบทั้งคู่พยายามลงมาเอาบอลแต่มันก็ไม่เหลือใครนะครับข้างหน้าแทบจะไม่ค่อยมีใครอยู่ในด้านข้างกันอย่างเดียวนะครับ มันก็เลยตื้อๆตันๆนะในช่วงครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่ามันพูดอะไรไม่ได้จริงๆเพราะว่า เท่าที่เห็นสถิติเนี่ยเท่าที่เห็นนะที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยเหมือนเชลซียิงได้ครั้งเดียวมั้งนะครับจาก เอ่อ ผมนึกก่อนนะจังหวะไหนหว่าจังหวะที่ โควาซิชได้ส่องไกลมั้งนะครับแล้วยิงหลุดกรอบอะนะครับเท่าเท่าที่จำได้นะนะครับผมคือโควาซิชส่องไกลอะแล้วหลุดกรอบนะครับ แต่ ก่อนหน้านี้ก็มันก็แบบว่าอาจจะเกินเกินอ่ะแบบจ่าย พลาดบ้างจ่ายแบบติดนู่นติดนี่อะไรประมาณนี้จะเปิดก็ติดบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรมันก็จะ pattern เดิมๆที่แบบเชลซีครองเกมแล้วเวสต์แฮมรอสวนกลับแต่ว่ายังดีนะว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ย อันโตนิโอยังยังไม่ผ่านพวก เตโกซิวาหรือเวสลีย์โฟฟาน่าที่ลงประจำการเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ย ทางอันโตนิโอเนี่ยเขาจะ บุกทางซ้ายของทางเวสต์แฮมนะกับทางขวาของเชลซีจะบุกตรงนั้นซะมะซะมากกว่านะครับ โอเคจบไปนะครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับมีแต่ใบเหลืองอ่ะเชลซีว่อนเลยสองใบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มครึ่งหลังครับเชลซีก็ อ่าเล่นไปสักพักนึงนะนะผมเหมือนเกมมันเหมือนเดิมผ่านไปชั่วโมงนึง ทูเคิลก็เปลี่ยนตัวครับเอาอาร์มาโดโบย่าลงมาแทนคอนเนอร์กาลาเกอร์ แล้วเอาคริสเตียนพูลิซิกออกเอาเมสันเมาส์ลงมาแทนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเชลซีก็มาเสีย ตลอดทั้งเกมเนี่ยแทบจะไม่โดนลูกเตะมุมของเวสต์แฮมเลยนะแต่ช่วงเวลาหลังจากนั้นที่เปลี่ยนตัวนะครับเวสต์แฮมได้จุดโทษรู้สึกสองหรือสามครั้งติดๆกันแหละนะครับผมแล้วก็ มาได้ครั้งสุดท้ายอ่ะนะครับผมครั้งที่ได้ประตูนะผมก็เปิดเตะมุมมานะครับผมก็ เป็นจังหวะชุลมุนนะครับผมแล้วก็เมนดี้ล้มไปมาร์คคูคูเรย่าประกบกับใครไม่รู้เข้าไปในโก นะครับทาง เวสต์แฮมเขาตบกลับเข้ามาแล้วอันโตนิโอถึงบอลก่อนคาริดูคูลิบารีแล้วก็ยิงจ่อๆเข้าไปเลยจ่อๆมันไม่เหลืออะไรแล้วมันเหลือแต่ตาข่ายกับผู้เล่นเวสต์แฮมกับเชลซีนอนกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับยิงอัดเข้าไปเลยครับก็ เช็คอะไรต่างๆก็ไม่มีการฟาวล์นะก็ทำให้เวสต์แฮมพลิกกลับกลับมานำพลิกนำเชลซีเฉยเลยแบบเซอร์ไพรส์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็ ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเป็นชิ้นเป็นอันอาจจะมีบ้างลูกหวือหวาแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับก็แบบลูกจังหวะหวาดเสียวก็มีบ้างนะเปิดไปแต่ ออกหลังอะไรแบบนี้แล้วก็สเตอร์ลิงเปิดไปแล้ว ยังไม่มีอะไรนะครับผมเปิดไปก็อาจจะติดเซฟติดบล็อกอะไรแล้วก็อีกลูกหนึ่งที่โบย่าพยายามจะ ฉวยโอกาสที่ซูม่าเขารอให้ฟาเบียนสกี้มารับบอลอะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าโฉบไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อีกลูกหนึ่งลอฟตัสชีกพยายามลุยไปแบบ ไม่น่าได้จุดโทษหรอกครับลูกนั้นมันมันล้มไปนะแต่ว่าก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะก็ เวสต์แฮมยังยังนำอยู่หนึ่งศูนย์หลังจากนั้นเชลซีก็เปลี่ยนตัวครับเอา อย่างที่บอกครับสอง super sub นะครับในเกมนี้ก็คือเบนชีเวลนะครับลงมาแทนมาร์คคูคูเรยาที่เกมวันเนี้ย คือผมเข้าใจความคิดของผมเลยนะมาร์คคูคูเรยากับเบนชีเวลเนี่ยเหมือนกับตอนที่ชีเวลกับอลองโซแข่งกันชีเวลเนี่ยจะรับบทบาทเป็นอลองโซแทนส่วนมาร์คคูคูเรยาเป็นเหมือนเบนชีเวลตอนที่ชอบเล่นเกมลุกอะไรประมาณชอบเปิดบอลแต่ยังไม่กล้าขึ้นข้างหน้าอะไรเท่าไหร่แต่มาร์กอลองโซจะชอบเติมขึ้นไป แบบให้กองหลังเปิดอะแล้วก็ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษช่วยแนวลุก เบนชีเวลทำอย่างนั้นเลยครับวันนี้ทำหลายลูกเลยนะก่อนจะได้ประตูด้วยซ้ำนะครับผมก่อนหน้านั้นก็พยายามขึ้นคือจะจะแย่งมงหรือจะพยายามที่จะแบบ หาทางทำประตูในกรอบเขตโทษแต่มันไม่ได้จนแล้วจนรอดจน นาทีที่เจ็ดสิบหกนะนะผมเป็นจังหวะที่เตียโกซิวาเปิดตักเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วเบนชีเวลก็เข้าไปตรงนั้นจริงๆครับในกรอบเขตโทษทาง แค แคเลเฮอร์อะไรเนี่ยแคเลเฮอร์นะครับแคเลอร์ เคเลอร์นะอ่านประมาณนี้มั้งที่ยืนคู่เซนเตอร์กับซูมานะครับ ไม่ถึงบอลนะเบอร์โมงแล้วมันบอลแบบบอลมันเลยเข้าไปแล้วก็ อ่า บอล โดนชิเวลนิดนึงแล้วบอลกระดอนแล้วก็แบบ แตะบอลลอดขาฟาเบียนสกี้เข้าไปนะแบบมุมยิงแทบจะไม่ค่อยมีนะแต่ ยิงมุมนั้นไปก็เป็นโชคดีพอดีที่ยิง จุดตรงนั้นพอดีแล้วก็ลอดขาเข้าไปอ่ะนะครับผมนะเบนชิเวลก็แย่เข้าไปนะครับลูกนี้ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็เปลี่ยนครับ เอาจอร์จินโญ่ลงมาแทนรูเบนลอฟตัสชีกแทนที่จะไม่น่าเปลี่ยนเลยนะตามจริงความคิดผมนะ แม้สรีแม้การเล่นอะไรต่างๆลอฟตัสชีกอาจจะดูไม่มีอะไรนะแต่ว่าด้วยรูปร่างไงครับสรีระอะไรต่างๆเวลาครองบอล คือเพื่อนๆสังเกตแล้วลองไปดูนะ พอจอร์จินโญ่ได้บอลเนี่ยมันเหมือนฝูงไฮยีน่าลุมลุมแย่งซากสัตว์อะ ประมาณนั้นเลยอะ วิ่งเข้าลุมขนาดนั้นอะนะครับ จนมีรูปปัญหาในช่วงท้ายเกมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะในช่วงท้ายเกมหลังจากนั้นเชลซีเนี่ย เล่นมาถึงนาทีแปดสิบแปดนะครับเป็นจังหวะที่ ได้ประตูนำ สองหนึ่ง นะครับผมโอ้โหเป็นประตูที่ แฟนเชลซีน่าจะดีใจอัดอั้นมานานจริงๆนะที่ ตอนนั้นยิงไปเหลือสิบห้านาทีสุดท้ายมันก็ยังพอมีเวลาที่จะเอาชนะใช่ไหมครับก็เลยเชลซีก็พยายามบุกใส่นะครับผมเบนชีเวลครับเติมขึ้นสูงเลยนะครับผมนะก็เล่นกับทางอาอาร์มาโดโบย่านะครับโบย่าเนี่ยเลี้ยงบอลรอลายให้ ชีเวลกลับไปประจำตำแหน่งแบบไม่ให้ล้ำหน้านะครับตำแหน่งลายแล้วก็ตัวยูชีเวลเองก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมโบย่าจ่ายให้ปุ๊บ เบนชีเวลจ่ายเข้ามาตรงกลางครับตัดเข้ามาแล้วก็คายฮาแวร์ตชาร์จเข้าไปนะผมแบบแปร เข้าไปนะครับผมนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับตามภาพเลยครับมาดีใจอ่ะโอ้โหแบบ เหมือนแบบ โล่งมากเลยนะครับตอนนั้นนะครับผมก็ขึ้นนำได้สองประตูต่อหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ย มันมีจังหวะนะครับ จังหวะ วี เอ อาร์ และจังหวะสำคัญในเกมนี้เลยนะครับผมเป็นจังหวะที่ อย่างที่บอกครับ จอร์จินโญ่พยายามจะ หนีเลี้ยงหนีบอลเลี้ยงหนีคู่แข่งครองบอลนานนะครับ จนเกือบเสียนะครับ แล้วก็ บอลมันก็ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันติดค้างอะไรนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ คือเชลซีแบบนำแป๊บเดียวแล้ว นำไม่นานอ่ะนะครับผม อ๋อโอเคครับไอ้ลูกจังหวะนั้นจอร์จินโญ่ ครองบอลแล้วแบบไม่ได้เสียนะไม่ได้เสียประตูนะครับผมขออภัยนะนะครับผมไม่ได้อะไรเนอะเพราะนะแต่ว่าจริงๆครับพอเวลา ทางจอร์จินโญ่เขาได้บอลเนี่ยคือ นักเตะเวสต์แฮมพยายามไล่บีบนะครับผมคือ ผมกลัวแค่อย่างเดียวแค่ตรงนั้นเลยเวลาเขาครองบอลอะไรแค่นี้เลยครับคือแบบ มันมันน่าหวาดเสียวอะแค่นั้นเองนะผมแต่ว่าไอ้ลูกที่ทางเวสต์แฮมเขาตีเสมอเนี่ย มันเป็นจังหวะลูกโด่งนะครับผมคือ จะขึ้นหม่งแต่เวสต์แฮมฉลาดนะครับผมแบบคล้ายๆแบบชนะไม่ใช่ฉลาดนะชนะการหม่งแล้วก็ หม่งไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็คือหม่งไปปุ๊บเนี่ยเวสลีย์โฟฟาน่าน่าจะให้เสียงลิสเจมนะแต่ว่าลิสเจมคล้ายๆแบบตัดสินใจหม่งคืนจะให้เมนดี้รับแต่ว่ากลายเป็นว่า อ่า มันมันถือว่าแบบจังหวะบอลก็ไม่ได้แบบว่าจะดีอะไรนะทำให้เมนดี้ต้องตะคุบออกมาแล้วกลายเป็นว่า จาร์ลอตโบเว่นเนี่ยถลำเข้ามาครับผวาเข้ามาเนี่ยแล้วก็แบบไปปะทะกับเมนดี้ล้มลงไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ แม็กซ์เวลล์คอร์เนตเขา ฉกบอลไปแล้วก็ยิงเสาแรกเข้าไปนะครับแต่ว่ากรรมการมาเช็ค วี อาร์ มันฟาวจริงๆนะ ตามความเห็นของผมเลยนะ คนอื่นไงก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่า ของผมเนี่ยชัดนะครับว่ามันฟาวเพราะว่า ถ้าเมนดี้ ถึงบอลช้ากว่าโบเว่น แล้วโบเว่นถึงบอลก่อนแล้วบอลกระดอนไปโดนเมนดี้แล้วบอลมาเข้าทางคอร์เนตแล้วยิงเข้าไปเนี่ยไม่ฟาวแน่แต่อันเนี้ย ถึงคือหลายๆคนก็มองว่าแบบเอ้ย ถ้าสมมุติต่อให้เมนดี้ลุกขึ้นมามันก็อาจจะไม่ถึงบอลนะโดนโดนฉกไปยิงได้นะอะไรแบบนี้แต่ว่า ด้วย พื้นที่ safety ของ ผู้รักษาประตูไงครับในกรอบสิบแปดหลาเนี่ย นะครับมันเป็นพื้นที่ผู้รักษาประตูดังนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูพอตะปบบอลได้ แล้วผู้เล่นไปปะทะอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันฟาวแน่นอนครับ จะกดยังไงก็แล้วแต่ผมว่ายังไงลูกนี้ก็ฟาว มันดูเหมือนว่า ทางเดวิดมอยหรือนักเตะเวสต์แฮมอาจจะดูแบบเฮ้ยโอ้โหเป็นการดู วี อาร์ ที่แย่เหมือนเดคแคลไลท์เขาพูดออกมานะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่านะแบบพูดขนาดเนี้ยถึงแม้เชลซีอาจจะเซ็นเข้าในซัมเมอร์แต่ว่าคือเกมก็คือเกมในเกมนี้นะครับไม่ได้มองอนาคตหรืออะไรคือมองเกมนี้นะครับ ก็เลยมองว่าแบบโอ้โหให้คือคอมเมนต์อะนะครับผมว่าเป็นการ เป็นการเช็ค วี อาร์ ที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเจอประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแต่ว่า ยังไงมันก็ฟาวครับ ผมมองในเรื่องเกี่ยวกับ safety อ่ะ พื้นที่ safe zone ของทาง ผู้รักษาประตูไงครับ เออ คือบอลผู้รักษาประตูเหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อ ตะปบบอลได้ไปดูจังหวะนั้นนะครับผมว่าภาพช้ายังไงฉายซ้ำกี่ครั้งมันก็จะก็จะเป็นข้อเท็จจริงที่เห็นเป็นความจริงที่เห็นนะก็คือตะปบบอลได้ปุ๊บเนี่ยโบเว่นขานะครับไปปะทะแล้วทำให้เมนดี้เจ็บไปอ่ะลงไปนอนกองแล้วทำให้เล่นต่อไม่ได้นะครับ ไอ้อย่างเงี้ย สมควรฟาวนะครับผมนะก็ยังไงก็ช่างนะครับผมคนอื่นๆเขาคิดยังไงก็ผมก็ไม่สนใจนะ เป่านกหวีดสิ้นเสียงเป่านกหวีดปุ๊บก็คือจบก็คือจบนะครับ ก็คือ วี อาร์ ครั้งนี้เชลซีได้ประโยชน์ไปนะผมก็เลยลิฟสกอร์คืนจาก สองสอง เป็น สองหนึ่ง นะครับ และช่วงท้ายเกมเนี่ย เชลซีก็ ครองเกมบ้างนิดๆหน่อยๆเวสต์แฮมก็พยายามบอล direct เปิดเข้าไปนะครับผมนะ แล้วที่พลาดไปของทางเดวิดมอยก็คือเขาเปลี่ยนอันโตนิโอตอนที่เชลซีตามหลังอยู่นะครับผมคือตั้งใจอ่าโอเค ได้หนึ่งศูนย์ก็เอาผลการแข่งขันชนะหรือเสมอก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเอาเสมอไว้ก่อนอะไรประมาณนี้หรือ ได้ลูกเดียวก็คือป้องกันให้ได้ลูกเดียวนะให้จบเกมนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะก็เลยเนี่ยน่าจะเป็นข้ออย่างหนึ่งที่พลาดไปสำหรับเวสต์แฮมนะครับผมถ้าอันโตนิโอยังอยู่ต่อให้เชลซีตีเสมอผมว่ามันก็ยังอันตรายเผลอๆเผื่อโดนเวสต์แฮม ยิงประตูใช้ได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยจุดหนึ่งที่เวสเดวิดมอยเขาพลาดไปนะครับผมนะก็เลยเป็นประโยชน์ที่เข้าทางเชลซีนะผมก็เลยทำให้จบเกมนะครับทดเวลา พอสมควรเลยนะครับผมก็เลย จบเกมแบบเชลซีเฉือนเวสต์แฮมไป สองหนึ่ง แบบ ผมว่าเชลซีดีใจมากกว่าตอนที่เชลซีนำ สองหนึ่ง นะไอ้กรณี วี อาร์ ผมว่าอย่างนั้นเลยอารมณ์อย่างนั้นเลยพอโดนไปปุ๊บเนี่ยมันแบบแทบจะกุมหัวแล้วก้มหน้าก้มตาแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ยคือนำแป๊บเดียวอ่ะแล้ว เปิดเกมมาปุ๊บเวสต์แฮมได้ประตูตีเสมอต่อเลยอะไรประมาณนี้แบบ แต่พอ วี อาร์ เช็คปุ๊บแล้วมันฟาวล์แล้วมันเป็นจังหวะที่ลิฟต์ประตูของเวสต์แฮมอ่ะโอ้โห ผมว่าแฟนเชลซีแบบ ดีใจที่สุดแหละดีใจมากกว่าตอนที่นำ สองหนึ่ง ซะอีกนะที่คายฮาวเวิร์ดยิงอ่ะนะผมก็ ประมาณนี้ครับจบไปครับก็ Man of the Match เนี่ยน่าจะยกให้เป็นของเบนชีเวลนะไม่ต้องคิดมากเพราะว่าทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับวันนี้นะสำหรับเบนชีเวลก็เกมกับ ดินาโมซาเก็บกลางสัปดาห์ผมว่าน่าน่าจะได้ลงแทนคูคูเรย่ามั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเกมกับเวสต์แฮมอีก นะครับแล้วก็ลุ้นลุ้นเดนิสซากาเลียนะแล้วก็โอบาเมยองว่าจะพร้อมหรือยังนะครับอาจจะ โอบาเมยองเนี่ยอาจจะผมว่าอย่างเร็วสุดน่าจะเกมกับฟูลแลมเลยนะครับผมนะที่จะได้ลงสนามเพราะว่าไปมิลานมาแล้วก็ไปทำหน้ากากนะป้องกันเรื่องกรามของเขานะครับส่วน เดนิสซากาเลียต้องต้องให้เขาลงซ้อมก่อนนะจะมีชื่อนะในเกมกับ ดินาโมซาเก็บในวันอังคารนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ไปดูรายชื่อครับที่ทูเคิลส่งมาอย่างที่บอกครับเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับก็ผู้รักษาประตูครับเมนดี้ครับแนวรับก็เอาโฟฟาน่าลงมานะครับแล้วดันลิสเจมขึ้นไปเล่นวิงแบ็คขวา มีเตโกซิวา มีคารูดูคิลิบารีนะครับลอตตัสชีกยืนไม่ถือว่าต่ำนะมันก็แบบโควาสิตบางทีก็มาลงต่ำนะครับมันสลับกันนะนะครับ ตรงกลางก็โควาสิตคอนเนอร์กาลาเกอร์มาร์คูคูเรยาแล้วก็ลิสเจมีแบ็คขวาแนวรุก กองหน้าสองคนนะใช้หน้าตัวจี๊ดนะครับก็คือราฮิมสเตอร์ลิงกับทางคริสเตียนพูลิซิกพูลิซิกคริสเตียนพูลิซิกเนี่ยผมบอกเลยนะครึ่งแรกโอเคนะการเลี้ยงบอลกลางอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ มันดูดีกว่านัด นัดที่แล้วอ่ะนัดที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันอ่ะทำอะไรก็ไม่ดีไปซะหมดแต่ว่านัดเนี่ยในครึ่งแรกชื่นชมนะแต่ครึ่งหลังดูเงียบไปก็เลยโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับครึ่งแรกเนี่ยชื่นชมเขานะเหมือนแบบเล่นด้วยแบบ อ่าเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะประมาณนี้เราเล่นแบบดีอ่ะนะครับผมก็เลยดูดีหน่อยครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิกในครึ่งแรกนะนะครับผม ส่วนต้นสำรองเนี่ยใช้เต็มโควต้าเลยครับเชลซีห้าคนครับก็โบย่าแทนกาลาเกอร์พูลิซิก อ่าเมาส์แทนพูลิซิกนะครับผมเบนชีเวลแทนคูคูเรย่าคายฮาวเวสแทนมาเตโอโควาซิกนะครับแล้วก็จอร์จินโญ่แทนรูเบนลอฟตัสชีนะครับผมนะมีอยู่ช่วงท้ายๆเกมอ่ะลาฮิมสเตอร์ลิงลงมาล้มบอลต่ำอ่ะ อ่าเล่นประมาณกับจอร์จินโญ่อะไรประมาณนั้นหรือลงตอนนั้นจอร์ตัสชีกยังอยู่ในสนามอ่ะก็ลงมาบางทีเล่นกลางคู่กันเลยลงมาล้วงบอลขนาดนั้นเลยแล้วก็ให้เมสันเมาส์คายฮาวเวสโบย่าอะไรขึ้นไปเล่นเกมลุกอะไรประมาณนั้นเลยนะผมนะ นะครับในส่วนของรายชื่อกับตัวสำรองที่ส่งมานะครับ แล้วก็ สถิตินะครับผมตกใจใช่ไหมครับแฟนเชลซีตกใจไหมครับ โอกาสยิงแค่แปด น้อยครั้งนะที่เชลซีจะยิงตัวโอกาสยิงแค่ตัวเลขหลักเดียวเพราะเพราะว่าในครึ่งแรกแทบจะไม่มีโอกาสได้ส่องเลยอ่ะครับน้อยมากนะผมอาจจะพอครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีเพิ่มบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายิงได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำนะนะผมในเกมวันนี้ก็ดูช้าดูอะไรอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรนะต้องดูกันไปเรื่อยผมให้เวลาเขาหนึ่งฤดูกาลไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปิด พอจบซีซั่นอะไรต่างๆมันจะเป็นตัวกำหนดเป็นตัวอ่าคล้ายๆแบบผลสรุปของ ซีซั่นเนี่ยว่าล้มเหลวหรือยังไงนะครับผมก็ดูครับครองบอลไป หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงแปดครั้งเข้ากรอบสามได้มาสองประตูครับสัมผัสบอลไปแปดร้อยยี่สิบหกครั้งครับผ่านบอลไปหกร้อยหกสิบเอ็ดครั้งนะครับ ใบเหลืองก็สี่ใบนะครับ มีลอฟตัสชีคูคูเรย่าลิสเจมแล้วก็คายฮาวเวสนะครับช่วงคายฮาวเวสหลังช่วงท้ายๆเกมนะครับผมก็ไปหาเรื่องนิดๆหน่อยๆเพื่อถ่วงเวลานะครับ ล้ำหน้าไปเนี่ยเชลซีครั้งเดียวนะครับผมเคลียร์บอลไปสิบสองครั้งเลยครับส่วนเวสต์แฮมเคลียร์ไปยี่สิบแปดนะครับก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเชลซี ทำเกมรุกใส่นะครับ เสียฟาวไปหกครั้งนะครับเชลซีนะก็ประมาณนี้สำหรับสถิติหลังเกมนะครับผมนะก็ โอเคนะผมสามคะแนนก็ดีแล้วนะครับผมนะขึ้นมามีสิบคะแนนแม่หกนัดสิบคะแนนน่าจะเป็นหกนัดสิบสามด้วยซ้ำนะนะผมไม่น่าแพ้กับเซาแธมป์ตันในนัดที่แล้วเลยนะผมก็โอเค ถือว่า ถูกนำและกลับมาได้นะ comeback กลับมาเพื่ออ่าโอเคเผื่อกำลังใจดีขึ้นอะไรอะไรมันบรรยากาศทีมอะไรต่างๆน่าจะมีรอยยิ้มกันบ้างเพราะว่าอีกสองเกมเนี่ยเจอซาเก็บกับฟูลแลม ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงมากจนเกินไปนะครับผมนะไม่ได้หนักจนเกินไปอย่างนั้นว่าอย่างนั้น ดีกว่านะผมก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch นะครับผมในเกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งครับจากประตูของบิลลี่อ่ะเบนชิเวลขออภัยนะครับเบนชิเวลกับทางคายฮาเวสนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันเดี๋ยวว่ากันใหม่ในช่วง Before the Match Game UEFA Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะผมที่เจอกับดินาโมซาเกร็บยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับผม อขอทิ้งท้ายในเรื่องเดแคลนไลท์นะ ผมว่าถ้าปีหน้าดึงมาได้จริงนะครับผมโอ้ ผมว่า partner ของเขาที่ยืนด้วยกันอ่ะ สามารถขึ้นไปเติมเกมรุกได้เต็มที่เลย นะครับเดแคลนไลท์อยู่กับกองหลังสามคนยังได้เลย ถ้าทูเคิลยังอยู่นะแล้วแผนนี้นะ นั่นแหละครับ เดแคลนไลท์ เก็บกวาดได้หมดวันนี้ ดวลชนะเกมรุกเชลซีเยอะนะนะครับก็เลยเหมือนกับว่าเป็นนักเตะที่ เวลาเหลี่ยมเกมรับเนี่ยเขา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 ดูดีมากนะครับผมคือแบบสามารถทำให้คือกระชากบอลไปข้างหน้าได้เปิดบอลได้ตัดเกมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือทำอะไรได้หลายอย่าง นะครับถ้าบทบาทเขารับให้กับเชลซีไปแล้วอีกคนนึงขึ้นไปบุกเต็มๆเลยเป็นหกคนเนี้ย น่าจะเป็นแผนที่ work และโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะในช่วงท้ายนะสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ